ตามคุณเจ้าหั่นละ
สามร้อยแปดสิบสอง
อย่าเป้าเลื่อนไปเร็วหลาย
รายการ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ของเรานะหลักสิบหลักร้อย โอ้ย เขาบอกว่าหลักสิบหลักร้อย ยอดตะมุตะมิกะพานได้ว่าสันจากสิคือบ่ กำลังใจสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ รับชมอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ยคะ ขอบคุณนะคะ นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาส่งกำลังใจทักทายกันค่ะ จังหวัดมุกดาหาร อีกแล้ว โอ้ย ดีแท็กนะเป็นยังไงเนาะ ดีแท็กนะเป็นยังไงเนาะ ทำไม เข้าแล้วค่ะสะอ่อน
ใจไม่ไหวค่ะ
หนึ่งแล้วมาเริ่มไลฟ์ใหม่ เชิญค่ะ แวะมาคุยกันก่อนเด้อค่ะ รับชมเป็นยังไงบ้างคะ
เออ เงิน มาพบพ้อกับ
หน่วยสิบหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนาที เฮ็ดลงไปก็หวังอยู่เด้เนาะ ทำเป็นคลิปสร้างรายได้เนี่ยเราก็หวังอยู่เด้ แต่ไม่รู้จะส่งสุดๆแล้วก็ยัง บ่ได้อยู่จ้า ยังไม่ผ่านได้สามเดือนสี่เดือนเข้าแล้ว สี่เดือนแล้วยังไม่ขยับ ว่าแต่เด็กหน่อยติด เฟซบุ๊กติดโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าก็ติด เบิ่งคลิปให้หมู่แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปติดตามเพื่อนๆทุ่มเข้าแล้วค่ะสะอ่อน
ใจไม่ไหวค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาส่งกำลังใจทักทายกันค่ะ จังหวัดมุกดาหาร ลงคลิปไปก็ใส่เสียงเพลงก็กลัวจะโดน อยู่กรุงเทพ เก่งภาษาอังกฤษเนาะ เขาก็เฮ็ดสร้างรายได้ได้เร็ว เขาสิมีความรู้ อยากไลฟ์สด เราก็ไปเฮ็ดงานนำ เราก็บ่มีเวลาไลฟ์ตอนกลางวัน ถ้าว่ามีคน อั่น มีหมู่เข้ามาทักของเรานะหลักสิบหลักร้อย โอ้ย เขาบอกว่าหลักสิบหลักร้อย ยอดตะมุตะมิก็ผ่านได้ว่าซั่น จักสิคือบ่
ข้อยก็จะได้ผู้ติดตามคือเจ้าหั่นล่ะ อันนี้ก็ว่าส
ดีแน่ ประสบการณ์ดีแน่ กลางวันเราก็ลงคลิปเนาะ แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน แล้วก็ไปติดตามดูไลฟ์เพื่อนเนาะ ได้ยอดวิวหลายๆมาสะออนเขาแถว เขาเฮ็ดคอนเทนต์คือได้ยอดวิวดีแท้หลักพันหลักทายกันเด้อ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ โอ้ เพื่อนทั่วประเทศเนาะ ช่วงนี้อีกแล้ว โอ้ย ดีแท็กนะเป็นจังไหนเนาะ ดีแท็กนะเป็นยังไงเนาะ ทำไม
ฟ้าวเลื่
พูด
อนไปเร็วหลาย
คุณทวนา ปัญญาคุณ ชัดอยู่จ้า อ๋อ มีมิตรภาพดีๆเข้ามา หลายจังหวัดเนาะ รู้จัก โอ้ รู้จักไปทั่วประเทศเลย ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ อะไรตอนกลางวัน ถ้าว่ามีคน อั่น มีหมู่เข้ามาทัก ใช้ชีวิตเรียบง่ายในแบบของเรา ถ้ามันคือชีวิตที่เราต้องการใส่เสื้อผ้ากับมีปฏิสัมพันธ์ เอ้า เฮาก็สุดยอดละให้ทุ่มเทเวลาให้ผู้ ผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ยังว่าบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ ว่าแต่เด็กน้อยติด เฟซบุ๊ก ติดโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าก็ติดอุตส่าห์ อืม จ้า ต่อไปเขาว่าอันไลฟ์สดให้ ให้เว้าไทย ให้พูดไทยตลอด เห็นน้องคนหนึ่งนะอยู่ขอนแก่น เข้ามาใหม่เด้อค่ะ เข้ามาใหม่เมื่อกี้สัญญาณล้มค่ะ หกหมื่นนาทีผ่านกฎเกณฑ์หรือยังคะ ได้โฆษณาหรือยังคะ ปกติกรุงเทพสิบ่ค่อยหนาวเนาะจ้า พวกที่ไปทำงานเนี่ยเขาเคยบอกว่าบ่มีบ่มียามหนาวอยู่กรุงเทพไม่มีฤดู ผิดไม่รู้เราผิดแบบไม่รู้ตัวนะคะ ผิดกฎแบบไม่รู้ตัวบางทีก็ลงไปนะเอาก็มีคนทักมาให้เบิ่งคลิปให้หมู่แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปติดตามเพื่อนๆทุ่มอากาศหนาวหลายๆเลยแวะมาคุยทักทายกันค่ะ เพิ่ม
ผู้ติดตามคือหมู่เจ้าหั้นล่ะ
ไม่หนาวเลย
เฝ้าเรือนไป วันนี้พามาดู
ห้าจุดเจ็ดพันกรุงเทพกันหนาวจ้า อ๋อค่ะ มันหนาวทั่วประเทศเลยเนาะช่วงนี้หนาวทั่วประเทศเลยหรือเปล่าเนาะสู้ไปนำกันเด้อจ้า สู้ไปนำกันทำคลิปสร้างรายได้ จะมีแต่ร้อนแม้โลกอันนั้น มันโลกร้อนสมัยน่ารักมากมาให้กำลังใจเอ้ยสวัสดีค่ะเมื่อกี้นี่มันทำไมมันหลุดคะเมื่อกี้มันหลุดไปเลยนะคะกำลังมีมูเข้ามาพัดเน็ตหลุดไหมคะเรามักจะต้องใช้เงินวันนี้รายได้เข้าแล้วค่ะโอ้ยสิพ่อไล่อยู่ไล่ไปก็ไม่มีเพื่อนคุยเนาะเขาก็ไปทำมาหากินกันเนาะ เวลาเราไลฟ์สดตอนกลางวันก็ สิบหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนาที มีมีฮอดประเทศลาวจ้ะ ประเทศลาวก็มีเด้ ไม่รู้ว่า จะผ่านเออคนเขาอั่น ที่เฮ็ดคอนเทนต์ดีๆนะจ้ะ สามเดือนเขาก็พาไลฟ์ ตอนกลางวัน ถ้าว่ามีคนอั่นมีหมู่เข้ามาทัก สัญญาณหายเนาะ เก่งภาษาอังกฤษเนาะ เขาก็เฮ็ดสร้างรายได้ได้เร็ว เขาสิ มีความรู้ สัญญาณชัดเจนบ่ค่ะ มันเป็นมาหลายมื้อแล้วค่ะ สัญญาณไม่